ก็เป็น จุดที่ต้องมาถ่ายรูปกันเลยนะคะ ค่ะ เป็นโรงภาพยนตร์นี่เห็นภาษาไทยไหมพิพิธภัณฑ์สัตว์ประหลาด Monster Museum นะคะ อันนี้ก็เป็นโรงแรมเป็นร้านอาหารเป็นร้านกาแฟนะคะ เดี๋ยวจะต้องมา ถ่ายรูปกันนะคะมุมนี้ นี่ก็จะข้างในจะเป็น โรงภาพยนตร์เก่านะคะ ที่มีมาตั้งแต่สมัยที่เขามาขุดเหมือง อันนี้มีตู้ CMC นะ ไม่ธรรมดานะคะมีเหรียญที่ระลึกด้วยนะอ๋อมาจิ๋วเฟินนี่ก็มาหยอดตู้เหรียญที่ระลึกได้นะเหรียญละ100นะ เหรียญเขาจะเป็นแบบ เป็นสัญลักษณ์ของเมืองจิ๋วเฟินนะคะ เป็นเหรียญสีทองนะคะ แบบนี้เลยนะถ้าอยากได้ก็ มาหยอดเลยนะ100หยวนนะ100บาท ได้1เหรียญนะคะ หรือว่าจะเป็นนี่เลยนะคะเป็นเหรียญเหมือนกันนะคะ มีให้เลือกว่าชอบแบบไหนนะคะ มาหยอดตู้ได้เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะ ข้างในก็เป็นโรงภาพยนตร์โบราณ นะมีรอบฉายด้วยนะ เข้าฟรีด้วยนะคะแต่ว่าห้ามเอาสัตว์ของกินเข้าไปนะคะ
是啊，这个现在邻居在投诉的。
มีร้านขายของ ในโรงหนังนะสมัยก่อนเขาก็ยังเก็บไว้อยู่ มีห้ามนั่งนะแต่สมัยก่อนเขานั่งรอดูหนังนะ เป็นโรงหนังนะ โรงหนังสมัยก่อนนะ นี่เป็นเครื่องฉายหนัง ชั้น2ด้วยนะ เก้าอี้ อันนี้มีรถโฆษณาด้วยนะ รถโฆษณา <laughs> วันนี้ เราเคยมีนะจักรยานแบบนี้นะคะ